101 In Focus เจาะไฮไลท์เด่น เศรษฐกิจสังคมการเมืองทั้งไทยและเทศ โดยกองบรรณาธิการ The101.world
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ 101 In Focus EP ที่ 61 คุณผู้ฟังคะ จากสถานการณ์การเมืองในปัจจุบัน ต้องยอมรับเลยค่ะว่าโซเชียลมีเดียมีผลต่อการกระจายข้อมูลข่าวสารอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของผู้ชุมนุมเอง หรือการสื่อสารจากทางรัฐ โซเชียลมีเดียทำงานอย่างไร มีผลอย่างไร และพวกเราสนใจติดต่อสื่อสารกันได้อย่างไรบ้างผ่านโซเชียลมีเดีย วันนี้อยู่กับดิฉัน วิลาวัลย์บุญเกื้อกุลวงศ์และคุณณรัชยาตันจพัฒกุล คุณผู้ฟังคะ ตั้งแต่มีการพัฒนาอินเทอร์เน็ตเข้าสู่ยุคเว็บ 2.0 มีการใช้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่างแพร่หลายในช่วงต้นศตวรรษที่ 21 นะคะ และแน่นอนค่ะว่าช่องทางการสื่อสารในรูปแบบใหม่นี้ก็ถูกนำมาใช้ในประเด็นทางการเมืองด้วย เคยมีนักรัฐศาสตร์หลายคนนะคะ ที่ได้มีการศึกษาว่าแพลตฟอร์มสังคมออนไลน์มีผลต่อการพัฒนาด้าน สิทธิมนุษยชน แล้วก็พบว่าแพลตฟอร์มเองก็ยังมีบทบาทในการกดดันให้กับรัฐ ในเรื่องของการลดการใช้ความรุนแรงในการข่มขู่ผู้เห็นต่างด้วยค่ะ เพราะว่าข้อมูลเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยก็ได้ถูกแพร่กระจายไปอย่างแพร่หลายด้วยแพลตฟอร์มนะคะ ซึ่งทั้งนี้เนี่ยมันก็ส่งผลในทางลบต่อตัวรัฐเองทำให้เกิดภาวะที่ได้ไม่คุ้มเสียขึ้นค่ะ แต่จะกล่าวว่าหากประชาชนในประเทศรับทราบถึงการใช้ความรุนแรงหรือข่มขู่ผู้เห็นต่างของรัฐ ซึ่งก็คืออาจทำให้เกิดความไม่พอใจแล้วก็มีคนออกมาร่วมกับผู้เห็นต่างได้มากขึ้นนะคะตัวอย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็คือสิ่งที่คุณเพนกวินนะคะ พริชชิวรักษ์นะคะ ได้เคยโพสต์ status แล้วก็มีการไลฟ์สดใน Facebook หลังจากที่พวกเขาและก็เพื่อนๆ ได้อ่านประกาศคณะราษฎรเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ 2475 นะคะ ซึ่งเพนกวินเองก็ได้ทำไปเมื่อตั้งแต่วันที่ 24 มิถุนายน 2563 นะคะ และก็หลังจากนั้นนะคะก็ถูกการ คุกคามค่ะจากหน่วยพิเศษนะคะ มีการติดตาม แล้วก็สิ่งนี้ก็คือสิ่งที่น้องเพนกวินได้ทำไปเนี่ยก็มีการแชร์ไปกว่า 500 ครั้ง มีผู้ชมมากกว่า 1 แสนวิวด้วยกันเลยนะคะ นอกจากกรณีของเพนกวินแล้วก็ยังมีการเคลื่อนไหวอื่นๆของน้องนักเรียนนักศึกษาอีกค่ะ ซึ่งก็จะเห็นว่าในโซเชียลมีเดียเนี่ยน้องๆมักจะใช้ในการถ่ายไลฟ์ขณะที่มีผู้คนมาคุกคามมาติดตามอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะคะ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่ ยังคงมีการคุกคาม ยังมีการถูกอุ้มหายหรืออะไรต่างๆนะคะ ทั้งนี้ค่ะเราก็เลยจะมาดูกันที่ว่า มันมีคำอธิบายอะไรไหมที่ว่า เราคิดว่าโลกโซเชียลมีเดียที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยจะสร้างการเติบโตหรือการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในการ สื่อสารทางด้านการเมืองเนาะไม่แน่ใจว่าคุณณรัชยาคิดว่ายังไงบ้างคะหรือ คุณณรัชยาจะเล่าอะไรพวกเราฟังเพิ่ม
สำหรับในประเด็นนี้นะคะ อาจารย์สุรัชนีศรีใยก็ได้เขียนอธิบายเป็นบทความมาลงกับทางเว็บไซต์ The101.world ค่ะ ชื่อว่าโลกโซเชียลป้องกันการคุกคามจากรัฐได้หรือไม่ ซึ่งในบทความนี้ก็ได้ให้คำตอบที่น่าสนใจไว้มากๆเลยนะคะ คืออาจารย์ได้เสนอว่าแม้ว่าโซเชียลมีเดียแล้วก็การแผ่ขยายของเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะมีบทบาทในการสร้างแรงกดดันให้ทั้งรัฐจากทั้งภายในและภายนอก แต่ว่า โซเชียลมีเดียที่ใช้ในการสร้าง ความปลอดภัยให้กับแกนนำเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ได้กับทุกที่ในทั่วโลก แล้วก็สิ่งสำคัญที่จะเป็นตัวแปรเนี่ยว่าจะใช้โซเชียลมีเดียได้ผลหรือไม่ได้ผลก็คือลักษณะเฉพาะของแต่ละระบอบการปกครอง ข้อค้นพบหลักของอาจารย์นะคะ ก็คือว่าผลในการปกป้องของแพลตฟอร์มออนไลน์จะเห็นได้ชัดที่สุดในประเทศที่เป็นประชาธิปไตย ซึ่งมักจะอ่อนไหวต่อแรงกดดันและมักหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรง หรือว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนของผู้เห็นต่างมากกว่าประเทศที่ปกครองโดยระบอบอื่นๆ แล้วถ้าหากดูลงไปให้ลึกกว่านี้อีก ก็จะพบว่าประเทศที่มีการควบคุมอำนาจรัฐผ่านช่องทางสถาบันกลไกทางการเมืองต่างๆ และมีการเลือกตั้งที่โปร่งใสเนี่ย มักจะมีอัตราการล่วงละเมิดทางกายภาพ มีการคุกคามทางกายภาพของขบวนการทางการเมืองลดลงเมื่อ มีจำนวนผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศเพิ่มมากขึ้น และยิ่งไปกว่านั้นอีก ถ้าเกิดว่ากลุ่มประเทศนั้นเนี่ยมีตำแหน่งแห่งที่ในประชาคมโลกโดยเฉพาะในทางเศรษฐกิจเนี่ยก็ยิ่งจะระมัดระวังในการใช้ความรุนแรงคุกคามผู้เห็นต่าง เพราะว่าอาจจะทำให้ภาพลักษณ์ประเทศในสายตาประชาคมโลกเนี่ยเสียหายส่งผลให้คู่ค้า เนี่ยอาจจะไม่ทำการค้าด้วยหรืออาจถึงขั้นถูกคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจก็เป็นไปได้ ในกรณีที่เห็นได้ชัดเจนมากเลยนะคะ อาจารย์สุรัชนีเนี่ยได้ยกตัวอย่างกรณีของจีนกับการจัดการผู้เรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกงขึ้นมาให้เราเห็นค่ะว่า คือจีนเนี่ย แม้ว่าเราจะทราบกันดีว่าเป็นรัฐที่ มีกำลังแข็งแกร่งแล้วก็มีศักยภาพสูง มีประวัติในการใช้ความรุนแรงปราบปรามคุกคามผู้เห็นต่างอย่างโชคโชนมากอย่างเช่นการสังหารหมู่ที่จัตุรัสเทียนอันเหมินในปีคศ 1989 แต่ว่าในกรณีที่จัดการกับผู้เรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกงเนี่ยค่ะจะเห็นว่าจีนเนี่ย เลือกที่จะใช้ช่องทางทางกฎหมายเนี่ยมาบีบคั้นฮ่องกงแทนหรือว่ายืมมือรัฐบาลฮ่องกงเนี่ยในการจัดการกับผู้ชุมนุม ก็คือเรียกได้ว่าจีนเนี่ยพยายามจะวางตัวให้ห่างจากระยะกระทบจากการกระทบกระทั่งครั้งนี้ แม้ว่าหาก มองในมุมด้านของขีดความสามารถที่จีนจะกระทำต่อผู้ชุมนุมได้เนี่ยยังไงจีนก็สามารถทำได้อยู่แล้ว แต่เพราะว่าจีนเนี่ยปัจจุบันมีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่ใหญ่มากๆในระดับโลก แล้วก็เป็นสมาชิกถาวรขององค์กรสหประชาชาติอีกด้วย ก็เลย จะเห็นว่าจีนเนี่ย มี ลักษณะที่จะวางกลยุทธ์ในลักษณะอย่างที่ได้กล่าวไปต่อผู้ชุมนุมนะคะ แต่ว่าเมื่อเราหันกลับมามองในบริบทของประเทศไทยเนี่ยค่ะ จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าประเทศไทยเนี่ย ไม่เข้าข่ายใดๆเลยที่จะมีปัจจัยส่งเสริม ให้ โซเชียลมีเดียเนี่ยมีผลเป็นเกราะคุ้มครองผู้ชุมนุมนะคะ หรือแกนนำ เพราะว่าเราเนี่ยหากพิจารณาระบบการปกครองของไทยแล้วเราไม่ได้ปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีกลไกเชิงสถาบันที่ควบคุมหรือคานอำนาจกับฝ่ายบริหารได้ หนำซ้ำการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้โปร่งใสเสียเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกที่เราจะยังพบเห็นการแทรกแซงของรัฐกับการดำเนินกิจกรรมของผู้เห็นต่างอยู่ ถึงแม้ว่าจำนวนผู้ใช้โซเชียลในไทยเนี่ยจะมีเยอะก็ตาม อีกประการหนึ่งถ้าเราพิจารณาเงื่อนไขในระดับระหว่างประเทศนะคะ แล้วก็การทำตาม การเคารพสิทธิมนุษยชนในระดับนานาชาติเนี่ยจะแม้ว่าไทยจะเป็นส่วนหนึ่งของ The Universal Declaration of Human Rights ขององค์กรสหประชาชาติในฐานะประเทศสมาชิกภาคีแล้ว แต่ว่าเราเนี่ย ไม่ได้เซ็นพิธีสารเพิ่มเติมย่อย ซึ่งก็คือInternational Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance หรือว่าพิธีสารที่เกี่ยวกับการห้ามไม่ให้รัฐทำให้บุคคลสูญหายไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม ซึ่งมันก็แปลว่าไทยไม่ได้ผูกมัดกับสนธิสัญญานี้ เพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณาปัจจัยต่างๆทั้งภายในและภายนอกเนี่ยจะเห็นว่าฝ่ายที่ดำเนินกิจกรรมเนี่ยมีความเสี่ยงสูงอยู่ค่อนข้างมากเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ด้วยสาเหตุต่างๆที่ว่ามานี้เองทำให้โลกโซเชียลเนี่ยไม่ได้มีผลเป็นเกราะ ป้องกันผู้ชุมนุมมากเท่าที่ควรค่ะ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะจากเท่าที่ฟังมาถึงแม้ว่าโซเชียลมีเดียเองก็อาจจะไม่ได้แบบเป็นเกราะป้องกันได้ซึ่งหรือจริงๆอาจจะในแค่กรณีของประเทศไทยนะคะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันทีนี้ค่ะเราก็เลยอยากจะชวนคุณผู้ฟังมาดูกันต่อว่า แล้วผลสะท้อนกลับที่ตามมาจากสิ่งที่เกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียหรือแม้กระทั่งแบบจากผลของโซเชียลมีเดียเองแล้วผลสะท้อนกลับที่มันกลับมาในฝั่งของรัฐเองเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเช่นอย่างนี้นะคะคุณผู้ฟังจากของ ชิ้นงานหนึ่งนะคะใน101ก็คือชิ้น Paradox of Repression ยิ่งกดขี่ปราบปรามขบวนการประชาชนก็ยิ่งเด็ดเดี่ยวแล้วก็เติบโตนะคะซึ่งเพิ่ง เผยแพร่ไปเมื่อวันที่14ตุลาที่ผ่านมานี้เองนะคะว่ากันง่ายๆนะคะว่าทางรัฐบาลและก็กลุ่มคนที่มี อำนาจเนี่ยย่อมที่จะคาดหวังการกดขี่ปราบปรามนะคะแต่ point ของมันก็คือว่าการทำให้เกิดความหวาดกลัวและรู้สึกไม่ปลอดภัยเนี่ยอาจจะมีผลสะท้อนกลับซึ่งก็คือเป็นไปในทิศทางตรงกันข้ามในแบบที่รัฐและผู้กดขี่เองอยากจะให้มันเป็นนะคะอาจจะกลายเป็นว่ามีจำนวนผู้ที่ ต้องการมาร่วมกับตัวผู้ชุมนุมเพิ่มมากขึ้นหรือ การใช้ความรุนแรงการคุกคามบางอย่างที่โซเชียลมีเดียได้เผยแพร่ออกไปอาจจะทำให้ฝ่ายที่3ที่อาจจะยังไม่ได้มาร่วมกับม็อบครั้งนี้เนี่ยได้เห็นภาพแล้วก็อาจจะเกิดความรู้สึกอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเนาะทีนี้ค่ะอยากให้คุณณรัชยานะคะได้เล่าให้พวกเราฟังหน่อยว่าชิ้นงานชิ้นนี้ได้แบ่งความน่าสนใจไว้ด้วยกันว่ายังไงบ้างค่ะ
ค่ะงานชิ้นนี้เขียนโดยอาจารย์ชยานิต พูญญรัตน์นะคะซึ่งอาจารย์ได้เสนอว่าเหตุที่ การกดขี่ปราบปรามเนี่ยอาจจะกลับกลายทำให้ขบวนการการเคลื่อนไหวทางสังคมเนี่ยเข้มแข็งขึ้นมีอยู่ทั้งหมด3ประการนะคะประการที่1ก็คือว่าการกดขี่ปราบปรามเนี่ยเป็นการตอกย้ำว่ารัฐเนี่ยไม่ชอบธรรมคืออย่างที่คุณวิลาวัณย์ได้กล่าวไว้ข้างต้นค่ะว่าการกดขี่ปราบปรามที่รัฐหวังว่าจะทำให้คนรู้สึกหวาดกลัวแล้วคนไม่ออกมาชุมนุมเนี่ยมันอาจจะทำให้ได้ผลย้อนกลับมาขบวนการเข้มแข็งขึ้นเพราะว่าการปราบปรามที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะตอกย้ำว่ารัฐเนี่ยไม่ชอบธรรมเป็นการละเมิดพันธกิจพื้นฐานของรัฐในการรับประกันความมั่นคงความปลอดภัยต่อชีวิตและร่างกายของประชาชนอะไรเงี้ยแม้ว่าผู้คนที่ออกมาชุมนุมเนี่ยจะมีความคิดเห็นแล้วก็จุดยืนทางการเมืองที่ขัดแย้งจากกลุ่มผู้กุมอำนาจนะคะ ในแง่นี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเป็นความจำเป็นของขบวนการประชาชนที่จะต้องออกมาต่อต้านการใช้อำนาจของรัฐที่ไม่ชอบธรรมให้สำเร็จลุล่วงค่ะความคิดแบบนี้เนี่ยสะท้อนให้เห็นได้อย่างชัดเจนจากข้อความที่ทนายอานนท์นำพานะคะหนึ่งในแกนนำคณะราษฎร2563เนี่ยกล่าวไว้ในช่วงเดือนกันยาค่ะตอนที่เขาจะต้องถูกส่งไปฝากขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพช่วงเดือนกันยาที่ผ่านมานะคะเนื้อความในข้อความที่ทนายอานนท์เนี่ยกล่าวมีไว้ประมาณว่า ให้การขังผมในวันนี้เป็นใบเสร็จของการคุกคามประชาชน 19 กันยา 63 ไปเอาคืนซึ่งเราก็ได้เห็นว่าได้มีการเอาคืนไปแล้วในวันที่ 19 กันยาทวงคืนอำนาจราษฎรนะคะ แล้วก็อีกข้อความหนึ่งที่ทำให้เราเห็นความคิดแบบนี้ได้ชัดก็คือ ยินดีที่ได้ต่อสู้กับทุกคนเราเดินมาไกลจงเดินต่ออย่างกล้าหาญ หน้าที่นอกคุกของผมจบแล้ว ขอโดมพันทั้งหมดเพื่อการเปลี่ยนแปลง 19 กันยานี้ช่วยยืนยันว่าเรามาถูกทางเราเชื่อมั่นในทุกคน แล้วนี่ก็คือสิ่งที่แสดงความคิดอย่างชัดเจนค่ะว่าการกดขี่ปราบปรามเนี่ยมันตอกย้ำจริงๆว่าอำนาจรัฐนั้นไม่ชอบธรรม สำหรับประการที่2นะคะ ที่การกดขี่ปราบปรามเนี่ยอาจกลับกลายทำให้ขบวนการประชาชนเข้มแข็งขึ้นก็คือว่าเหยื่อจากการปราบปรามอาจจะเป็นญาติพี่น้องของใครบางคนที่อยู่ในขบวนการ ในหลายครั้งเนี่ยการกดขี่ปราบปรามในรัฐส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บล้มตายในหมู่ประชาชน ซึ่งแน่นอนว่า เหยื่อจากการปราบปรามเนี่ยย่อมเป็นสมาชิกในครอบครัวเป็นเพื่อนฝูงหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์ประสบการณ์ดังกล่าวเนี่ยอาจจะทำให้การเคลื่อนไหวทางการเมืองของหลายคนเนี่ยกลายเป็นว่าไม่จำกัดอยู่แค่การต่อสู้เพื่ออุดมการณ์ของตนเองเพียงลำพังแล้วแต่กลายเป็นพันธกิจที่สมาชิกครอบครัวและสมาชิกคนอื่นๆในขบวนการประชาชนเนี่ยต้องเรียกร้องความเป็นธรรมให้แก่เหยื่อ รวมถึงเป็นการสานต่อความหวังและความฝันของเหยื่อจากการปราบปรามของรัฐต่อไปอีกด้วย กรณีที่เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือจากการที่น้องเชอเนี่ยวัย 17 ปีเสียชีวิตจากเหตุการณ์การสลายการชุมนุมเมื่อปี 2553 นะคะ พันธศักดิ์ศรีเทพหรือว่าพ่อของน้องเชอเนี่ยก็ร่วมเข้ากิจกรรมทางการเมืองอย่างต่อเนื่องหลังจากนั้นมาเพื่อทวงถามความยุติธรรมให้กับลูกชายของตนเอง จนกระทั่งถูกดำเนินคดีหรือว่าถูกอุ้มโดยเจ้าหน้าที่รัฐ แต่ว่าไม่ว่าจะ ถูกปราบปรามอย่างไรต่างๆก็ตามแต่พันธศักดิ์บอกว่าเขายังคงจะสู้ต่อไปเพราะความยุติธรรมมันยังไม่มาถึงและ มันถูกทำให้หายไปเขาจึงจำเป็นจะต้องออกมาสู้เพื่อนำคนผิดออกมาลงโทษค่ะ หรือว่าในทางเรื่องในทำนองเดียวกันเนี่ยก็ยังเกิดกับ พเยาอัคฆาตหรือว่าแม่ของน้องเกดผู้สูญเสียลูกสาวจากการทำงานเป็นพยาบาลอาสาในเหตุการณ์การสลายการชุมนุมในปี 2553 เช่นเดียวกันค่ะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยแม่ของน้องเกดเป็นเพียงแค่แม่ค้าขายดอกไม้ธรรมดาแต่เมื่อวันที่กระสุนเนี่ยได้พรากชีวิตลูกสาวอันเป็นที่รักไปจากเธอก็ทำให้เธอเปลี่ยนความคิดทางการเมืองโดยสิ้นเชิงแล้วเราก็ยังเห็นเธอเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อทวงถามความยุติธรรมจากระบอบการเมืองจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ส่วนในประเด็นที่3ก็คือว่าฝ่ายที่3ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวขบวนการและไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจรัฐเนี่ยอาจหันมาเห็นอกเห็นใจผู้กดขี่ปราบปรามจนกลายเป็นว่าขบวนการการเคลื่อนไหวเติบโตยิ่งขึ้นค่ะในประเด็นนี้เนี่ยจีนชาร์ปผู้ศึกษาแล้วก็เผยแพร่แนวทางการต่อต้านเผด็จการด้วยการไม่ใช้ความรุนแรงคนสำคัญของโลกได้อธิบายไว้ว่าการกดขี่ปราบปรามขบวนการประชาชนที่ยึดมั่นในการไม่ใช้ความรุนแรงสามารถปลุกมโนสำนึก ของผู้คนในสังคมให้ตระหนักว่ารัฐกำลังใช้อำนาจอย่างไม่เป็นธรรมส่งผลให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆเนี่ย หรือว่าอาจจะมีความคิดที่แตกต่างจากขบวนการประชาชนเนี่ยเปลี่ยนหันมาเห็นอกเห็นใจแล้วก็สนับสนุนการเคลื่อนไหวของกลุ่มที่ถูกกดขี่แล้วก็พร้อม ถอนความสนับสนุนจากรัฐที่ใช้มาตรการกดขี่ปราบปรามประชาชนค่ะ สำหรับในประเด็นนี้เองเนี่ยอาจารย์ชนานิตได้ ตั้งข้อสังเกตไว้ว่าแม้ว่าอาจจะยังสรุปได้ไม่ชัดเจนว่าอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ผู้ร่วมชุมนุมต่อต้านรัฐบาลในปัจจุบันเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆแต่ว่าสิ่งที่อาจารย์ได้ชี้ให้เราเห็นนะคะว่า การข่มขู่คุกคามแกนนำและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องการชุมนุมเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในเหตุปัจจัยที่ทำให้ขบวนการภาคประชาชนเติบโตขึ้นก็ได้เห็นโดยจำนวนของผู้เข้าร่วมขบวนการเนี่ยตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมจนถึงปัจจุบันนะคะ ก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ในทุกการชุมนุมอย่างจุดเริ่มต้นเนี่ยเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม การชุมนุมครั้งแรกของกลุ่มเยาวชนปลดแอกเนี่ยมีการเก็บ นับจำนวนผู้เข้าร่วม แล้วก็พบว่ามีผู้เข้าร่วมเพียง 2,367 คนเท่านั้นในขณะที่การชุมนุมในวันที่ 16 สิงหา ซึ่ง เป็นการชุมนุมของกลุ่มประชาชนปลดแอกที่จัดขึ้นหลังจากที่เพนกวินเนี่ย ถูกอุ้มตัวไปดำเนินคดีเนี่ย จะเห็นว่ามีผู้เข้าร่วมเพิ่มขึ้นกว่า 20,000 คนเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ยัง มีการข่มขู่คุกคามแกนนำผู้เกี่ยวข้องไปเรื่อยๆจน ในวันที่ 19 กันยาเนี่ยทำให้มีผู้ออกมาเข้าร่วมชุมนุมกว่าแสนคน ตรงนี้ก็อาจารย์ก็ได้ตั้งข้อสังเกตค่ะว่าการคุกคามเนี่ยก็อาจจะทำให้ มีผู้ชุมนุมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ อย่างที่เราคุยกันไปนะคะ คุณผู้ฟัง ถ้ามองจากสถานการณ์ปัจจุบันก็ได้ค่ะ อย่างวันนี้เองนะคะ ก็อยู่ในช่วงของการชุมนุมแฟลชม็อบค่ะ ที่แยกราชประสงค์นะคะ อย่างครั้งแรกเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ มีผู้ชุมนุมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ซึ่งดิฉันเองก็ไม่กล้าที่จะเอ่ยเป็นจำนวนได้นะคะ เพราะว่าประมาณด้วยสายตาตัวเองแล้วเนี่ยบอกเป็นจำนวนไม่ถูกเลยจริงๆ แต่มันก็แสดงให้เห็นค่ะว่าถึงแม้ว่ารัฐและผู้ปกครองนะคะ จะมีความมั่นคงในอำนาจ ยังไงก็ตามนะคะ แต่สิ่งที่รัฐทำเนี่ย ถ้า แสดงถึงการกดขี่และความไม่ชอบธรรมแล้วเนี่ย คนก็จะ แสดงตัวกันออกมามากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นทั้งหมดของ 101 In Focus ในสัปดาห์นี้ค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่สนใจที่จะติดตามงาน 101 นะคะ ก็สามารถเข้าไปอ่านไปติดตามกันได้ที่เว็บ 101.world สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ